คือต้มเหรอวะ กูไม่เคยกินแบบนี้ เปิด
ชิมเลย อันนี้มันคือไอ้นี่หี
ผมเคยเห็นครับแต่ผมยังไม่เคยกินนะครับนี่ครั้งแรกครับ ลาบเท่า
ครับโอ้โห
อืม
ผมก็ยังไม่ชิมนะ ผมชิมก่อน คือผมมองว่า แจ็คสันครับนี่
บ้านหลังนี้ซีซั่นครับครับผม
มูลค่าจักบาทครับ
ฮะ หลังนี้32ครับ
บี้จะตอบได้แบบช่วงพีคที่สุดเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เคยรายได้มากสุดในพี่เดือน
จริงมันก็หลายล้านครับ
ถามก็เจ้าเบิ่งกันนะถาม ไอ้ พี่ครับไอ้บ้านบี้เดอะสกาอยู่ไสเนาะไปไกลปะ ไอ้จ้างนำทางหน่อยพี่ บ้านบี้เดอะสกาเป็นสตูดิโอป่ะครับ
ตรงไปซ้ายมือบ้านจะมีรถสีทองอ่ะ
เอาขึ้นจังหน่อยกันนะโชคดี อ้าว ยังใบกระท่อมบ่นั่นน่ะ
มีใบกระท่อมเดี๋ยวอ๋อที่จอดถามเพิ่นนี่บ่ได้ถามเรื่องบ้านเพิ่นนั่นบ่ถามเรื่องใบนี่มันบ่
เดี๋ยวใบกระท่อม โอ้ยนอนะ ฮักน้อยที่หมายมิตรจำฟันนะหัวใจมีจัง ฮะขอบคุณนะครับเด้อ พี่บี้ครับ
พี่บี้จ้า
เอาไปออกมาพี่โจเฮา ฮะ
เงียบไม่ทีเลยอยู่
คือเงียบคือยังแต่ว่า
ไม่ไปอยู่ด้วยนี่
มีคนอยู่ปะครับ โอ้พี่สวัสดีครับพี่บี้อยู่ไหมพี่ ฮะ เอ้านี่เหรอครับ ขอโทษครับพี่มาผิดหลังครับโอ้หลังนี่บ่ มาถอยมานัดนี่บ่ ใส่ไหมโอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอ๋อนี่ไงรถสีทอง
คือฟอนงามแท้ ป้า กูตาบุญกับฟอนน้ำคุณน่ะ ปีปลีปีเป็ดต้อนรับเข้าสู่บ้านบี้เดอะสกาครับพี่น้องครับ
จ้า
มือนี้ถือว่า มาขอความรู้แล้วกัน
โอ้
ในฐานะที่เป็นช่องน้องใหม่แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศบ้านเฮาเนาะพี่น้องเขา
ครับผม
ถือไว้โชคเอาของมาฝากน้องก่อน
นี่เอาอันนี้ฝากกันนี่
อย่าง
ไม่หยังครับ
โอ้อยู่
แย่
หน้าปากซอยดีวะ
นะ
โอ้มอไซค์
พลังใบ
เอานี่อันนี้ฝากหัวหน้า
โอ้ครับผม
อันนี้ฝากลูกน้อง
โอ้ครับ
ครับ
ข้าวแตนโป่งลาง
อันนี้เสื้อผัดเทียมมีโอกาสได้ใส่นอนครับ
อ๋อ โอ้ครับโอ้ขอบคุณครับผมใส่เลยเดี๋ยวบัว
ครับพี่ โอ้มันจะดูจะดีเลย
เออใส่เลยใส่เลยครับผม
โอ้ เขาเสียกับเขาสู้ใส่กินมงใดได้เลย
อ๋อไปเทิงๆบ่ครับ
เป็นครั้งแรกที่สะแตกแดกตับจะทำในบ้านในแบบ คอนโด
บัตรคอนโด
อือฮึ
เขาเอิ้นมายังกันนี่บ้าน
เป็นบ้านเหรอครับ
เป็นบ้านบ่
เป็นบ้านเหรอครับเอาของลงกันก็ได้ครับ
เอาของลง เอาของลง
ของลงกัน
มาขนของซอยเนี่ยครับ
มา ข้างบนอ่ะเท่ดีนะเออตัวไม้เนี่ย
โอ้ยบักเดวมีดไปสิวะโอ้จักปีละพี่บี้อยู่บ้านหลังนี้นี่
ประมาณปีกว่า2 ปีครับ
ปีกลัว
เกือบกระละ2 ปีครับ
อ๋ออยู่กับไผครับกับเมีย
ผู้เดียวครับ
อัน
นะฮะ
บ่
อยู่ผู้เดียวบ่มีเมียไอ้
เอาอีหลี
เอาอีหลี
ยังบ่อยากมีหรือว่ายังหาบ่พอจังได
ฮะยังหาบ่พ่อครับ
อยากได้แบบใดสิหาให้อยากได้แบบใด
นะ อยากได้แบบไหนบ่ครับก็คนสเปคก็เป็นคนคุยง่าย
ส เปค เป็นคนคุยง่ายโอ้ย
เอาละบ่
ๆคุยง่าย
คุยง่าย
เอาละบ่
คุยง่าย
บอกง่ายๆ
เอา
เอาละบ่
เอาหยัง
เอาเข้าไปข้างใน
แจ็คสันครับนี่
บ้านหลังนี้ซีซั่นครับ
อ๋อโดนละไปนี่
ฮะ
โดนละไป
โดนยังครับ
โดนละไปเท่าที่เข้าไป
บ้านนี่ซีซั่นมูลค่าจักบาทครับ
ครับผม ฮะ หลังนี้32ครับ เอาตรง
32 ล้านพี่น้อง
ครับมาเสื้อนครับเสื้อน
ไปขออนุญาตครับ
แบ่งอันนี้กับส่วนของขั้ว ของหมาครับผม
โอ้มักเป็นคนมักต้นไม้วะครับ
แมนครับมาต้นไม้
นี่แหละพี่น้องผมกำลังจะบอกว่านี่คือความภาคภูมิใจของคนอีสานที่ เด็กหน่อยคนหนึ่งจากอีสานมันเท่าเลยแหละ
จ้าไปคุยกัน
ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ได้โทรมาปรึกษาบี้ 3-4 ปีแล้วนะ
แมนครับ
3-4 ปีแล้วผมก็โทรมาปรึกษาบี้ว่าเฮ็ดจังไดจังไดบี้ก็ให้คำแนะนำไปว่าจังไดจังไดผมก็ได้มาอยู่มื้อนี้
ตอนนั้นไอ้หัวจะสั่งซองเลยเด้
แม่งกำลังสร้าง
แมนครับผม
มื้อนี้ถือว่าได้มาหูจักมักคุณได้มาฮอดบ้านพร้อมไปอย่าไปได้บ่ได้คุย
ครับผม มาเอ้ยคืนนี้ก็ได้ครับจะมาหนัก
ฮะ เทปนี้เป็นแรงบันดาลใจเลยพี่น้องเด้อ เป็นแรงบันดาลใจให้ ยูทูบเบอร์มือใหม่หรือคนอีสานให้ภูมิใจ
ไงเว้ย ไปนั่งบอกกันดีๆปะ เออ
เสื้อนครับเสื้อน
ฮอดแล้วบ่
เอาละครับ
โอ้
โอ้นี่วะ
อือฮึ
อันนี้คือเจ้าของบ้านวะครับนั่งเลี้ยงๆกันอยู่
<laughs>
มีน้ำข้วนน้
มีบัวน้ำแล้วบัดเฮ็ด
ำข้วน
สาธารณะคำความสะอาดด้วยครับอย่าลงเลยครับ
โอ้
บ่เป็นหยัง ดำกว่านี้ยายก็ลงมาแล้ว
นี่ชั้น2เองนะครับผู้ชมครับจักปีแล้วครับพี่บีบีตั้งแต่เริ่มเฮ็ดช่องมาแรกๆ14
ครับผม 14ครับ
ปี
14 ปีครับ
น้องชายพ่อ
ยัง
อางุ่นแน่
ไปเรื่อยๆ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 ไปเรื่อย
แล้วเป็นคนมักสีทองดิ
แม่ครับ แม่ครับผมมาสีทองครับ
ทุกอย่างเป็นสีทอง
ขึ้นไปเบื้องจังหน่อยเสียให้พี่น้องได้เห็นพี่บี้ขออนุญาตอันนี้ชั้น3
ได้ไป อันนี้ชั้น3ครับชั้น3เป็นห้องนอนครับเป็น master bedroom แต่เบื้องเขาครับมันหก
ครับครับประมาณชั้น
<laughs> เดี๋ยวไปชั้น4 ครับ
3 เขาเรียกว่าห้องเชือด เอาไว้เชือดเอาไว้เชือด
ห้องผมก็อันนี้เอาไว้ครับผมเฮ็ดงานแล้วก็อ่านหนังสือครับที่นี่
ของทำงานเนาะ โอ้ส่วนสตูดิโอก็อยู่อีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่งครับ
ทีมงานที่อยู่อีกที่หนึ่ง
แม่นครับนี่ก็ห้องแขกครับ
เอาตาแขกมาเยี่ยมเยือน
แม่นครับ เดี๋ยว
บ่ธรรมดา
ผู้ใดมาปลูกปลากล้วยไว้ในเมืองเนาะสื่อซะบ่
ซื้อที่บ่
สื่อกล้วย ป้าเฮาไปเฮ็ดกับข้าวสู่พี่บีกินนะครับนี่ก็คืออยากมาหาบีตังโดนแล้วมาขอความรู้ตังตาโดนเฮากับบ่กล้าเพราะว่าก็ช่องใหญ่แล้วก็ทีมใหญ่พี่ปิ๊งก็ติดต่อมาให้นะครับก็เลยได้มีโอกาสได้มาเว้ามาคุยกัน
ครับผม ครับ ครับ ครับ
เนาะพี่น้องไป สิมาลาบเท่าหรือมาลาบอย่างนี้นี่มันก็
โอ้ยผมว่าอยู่มองนี่ดีกว่าครับแม่นครับ
แม่นวะ เอาโอเคกัน
เออตรงนี้ดีกว่าครับ
เอาทีมงานเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะเฮ็ดเป็น table ให้กินนะครับเชฟ table
เสียบเทเบิล
เอาละครับ เราได้เนรมิตตรงนี้ครับเป็นแบบโอมากาเสะแบบอีสานมันเฮ้านะครับอย่ามาบ้านพี่ๆเลยเอาเลยครับ
ครับ
เข้าครัวก็ต้องครัวเองนะครับพี่น้อง มันจังสีหอม
อืม
ฮะ นี่ อีสาน เลยครับ
อืม
จะได้คุย
เปิด เอาเฮ้ยยังนี่
ฟุกเห็นมันตื่นครับ
เอา
การหั่นเนื้อก็ต้องหั่นลายขวาง
อืม
มันมาทางนี้เซลล์มันมาแล้วก็หั่นลายขวางมันจะได้ดูแบบ
ครับ
มันเสียยำง่าย
ครับบ่ติดเขียว อืม
ขออนุญาตกันครับบริเวณอย่างนี้นะ
ครับโอ้เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ครับคีริ้วห่อตับ
อ่า
ขออนุญาตครับ
อืม เป็นยังไงครับ
ความรู้สึกแรกของท่านได้ชิมมีความรู้สึกยังไงครับคุณอีท
มันจะกรอบข้างนอกและข้างในมันจะหวาน โดนตับมันจะกึดกึดกึด
เปิด
แล้วต่อด้วย
เซฟกินโซ่ลูกค้าเหรอครับเนี่ยเซฟ โอ้โห
โอ้
โอมากาเสะ เบิ้งครับ
ว้าว
นุ่มครับเนี่ยกรึบๆนะครับ
คือกึด
คือปลาครับไอ้ เฮ้ยแซ่บ อร่อยเนี่ย ไปเฮ้ครับจัดไป
เยอะเลย
พุ่งใส่หน้าพี่บี้นี่ยิ้มเลยนะ
อร่อยเพ่ บ่ครับเอาอีกได้ป่ะครับ เซฟ
บ่โอ้ย
วัวอยู่ตรงนี้เลย
นี่เนื้อนะครับ
ครับลองสอนเนื้อดู โอ้โหของแท้นี่ ลูกอีสานของแท้พี่น้องเอ้ย
หวานครับ เนื้อหวาน
เนาะ
เอาจริงทุกคน เห็นผมนี้ผมไม่ค่อยได้กินนะนานๆดีเคยกินตอนเป็นเด็กแม่ให้ลองนะครับ ไปอ่านมานี่
ลองในส่วนของสะแตกแดกตับอยากให้ ที่คนไม่ใช่คนอีสานคนภาคกลางเขาได้ลองนะผู้ชม
ไปจัดไป
เดี๋ยวทำก้อยให้กิน ฟึบ
เหมือนวัวอยู่ข้างๆวะ
โอ้โหนี่หายากมากผม สั่งต้องสั่งจอง ที่ร้านเขาประมาณเดือนหนึ่ง อยากให้
ทุกคนได้กิน
ทุกคนได้กินเอาลองกันนะ จะมีความเป็นจึ๊ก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 ส่วนบริเวณมาก
ๆแต่ผมเห็นมันจะมีขนหน่อยๆ
ลองก่อน
เราจะมีขนด้วยนิดนึง มือสั่นทำไมล่ะ
ทำไม
อะไรไม่ได้กินอะไรเข้าไปเกมไม่เข้า ไม่เข้าเลย เกมไม่เข้า
จิ้มเลย ทำไมต้องระวงระแวงบ้าง
คิดบวกไว้ก่อน เกมไม่เข้าไอ้มาร์คใช่ปะ เข้าเหี้ยมันสุด
ยังไง
เป็นไง
เกมไม่เข้าอ่ะ
อันนี้มันคือไอ้นี่เวลาหมูนี่ หีมันนี่เรา นี่
หนักกว่าตุกหนักกว่าตุก
จริงๆแล้วเขาไม่กินอย่างนี้นะเด็กๆพี่ๆน้องๆนะเขาไม่กินอย่างนี้มันต้องต้มมันต้องต้มให้สุกหีหมูสดครับ อันนี้เป็นตัวหม่อนไหมนะครับ ตัวหม่อนไหมที่เวลาเช็ดโต๊ะไม่ใช่เช็ดหน้าครู แล้วก็จิ้งหรีด อันนี้ เดี๋ยวผมจะถ้าเป็นคนอีสานลึกๆเนี่ยก็จะ เข้าใจหน่อยแต่อันนี้มันเป็นสาหร่ายน้ำจืด
ครับ
เขาเรียกว่าเทาครับเนี่ย
เทา
คือต้องแล้วก็เทาจะต้องไม่แก่หรือว่าไม่อ่อนจนเกินไปครับจนกลางๆอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็ต้องไปลวกก่อนแล้วก็ต้มน้ำปลาร้านิดๆแล้วก็ใส่มะเขือขื่นเข้าไปทำสุกมาแล้วครับ
ทำสุกมาแล้ว
เพื่อการประหยัดเวลาใส่ใช่ไหมฮะ ปลาป่นเอาปลาไปต้มป่น
ครับ
ต้มป่นในซุปแล้วก็ใส่นี่เข้าไป คือมันจะขึ้นอยู่เฉพาะตรงที่มันน้ำสะอาดครับถ้ามันน้ำไม่สะอาดมันก็จะไม่ขึ้น
อือหือโอ้ กึบเลยนะครับ
เอาเลยบ่ หุยของแท้ลาบเทาครับ
ลาบเทาครับ
พี่อู้เรามาใส่แบบนี้มันก็ดูดีนะผู้ชมนะ
ผมเคยเห็นครับแต่ผมยังไม่เคยกินนะครับนี่ครั้งแรกครับ
ครับ
ลาบเทา
ครับ
มันคือเขียวครับมันคือสีเทา
คือพวกลาบเขียว
เออ
เนาะเทาก็คือเทา น่าจะเป็นการเทาขึ้นมา
อ๋อ อืมแม่นบ่ว่าแม่นเทาวันบ่
ผมเดาเอาเด้ โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
หายหมดเลย มันปาร์กอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ค่อยดีแดงไม่ค่อยดี
ผมก็ยังไม่ชิมนะ
อ้าว
ผมชิมก่อน
ผมกินทั้งตัวเลยปั๊บ เล่นบอลลง
ติดคอ
แนะนำคนดูก่อน คืออย่ากินเยอะเยอะ คือดักกินอย่าทำแบบผม
เออ
คืออันนึงอยู่ปากอันนึงอยู่คอท้องอะ มันดึงกันอยู่อะมันจะอ้วก โอ้มันเป็นรสชาติ
อร่อย
อร่อย
เอามานี่น้อง
มันรสชาติปรุงอร่อยเลยแต่ไอ้นั้นมันเป็นเนื้อ texture มันมีความแบบยืด
วิเล็กมาต้องลองเลย
แม่นครับ
ผมจับตามองพี่อยู่ตลอดเลย อืมอร่อย
ส่วนนี้เป็นไข่ผำเป็นสาหร่ายน้ำจืดเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นเม็ด
อ่า เอออันนี้เพียวเพียว
ลองก่อน
เนี่ยลองดูเออ
ทำไม
แล้วคนนี้จริงๆ
กึ๊บ
คำเดียว
อืม
ซึ่งถ้าเราจะกินเนี่ยเราก็ต้องไปต้มไปแกง แต่ถ้ากินสดอย่างนี้คือเขาไม่กินกัน
เขาไม่กินสด
จากบ้านมากี่ปีแล้วนะ
มาอยู่นี่ประมาณ14 ปีแล้วครับ
14 ปีก็ตั้งแต่เรียนอยู่ปีไหนปี2
ปีสองครับ ปีสองอือฮึ
ผมก็เคยติดตามประวัติของพี่บี้มานานผู้ชมครับผมกับเบิงใครผมว่าทุกคนน่าจะเคยดูแหละแฟนคลับพี่บี้ว่าพี่บี้ อาจจะไม่เล่าย้อนไปเยอะเท่าไหร่ก็พี่บี้ก็มาจาก
ครับ
เริ่มทำคลิปตั้งแต่สมัยเรียนอยู่
สมัยเรียนครับ
ก็
แล้วก็
บี้เดอะสกาเนี่ยมันเพี้ยนคำมาจากว่าบี้เดอะสตาร์ไหม
ใช่ครับด้วยครับมาจากบี้เดอะสตาร์ด้วยแล้วก็แนวเพลงด้วยพี่ช่วงนั้น
อ๋อ ทำเพลง
เลกเก้สกาคำว่าสกามันเหมือนในความสนุกไงผมก็เลยใช้คำนี้แหละ
ครับ มันมาจากคำนี้ด้วยแล้วช่วงนั้นพี่บี้ก็ดังด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับด้วยพี่บี้ก็เป็นรุ่นพี่มหาลัยครับตอนนั้น
ยุคแรกๆเลยไหมครับที่พี่บี้ทำช่องตอนนั้น
ใช่ครับยุคนั้นคือคนยังไม่ค่อยรู้จัก YouTube กันเลย
แล้วพี่บี้ไปรู้จักได้ไง
เราไม่ได้แบบตั้งใจเรากะแบบอยากเอาวิดีโออัพลงบนอินเทอร์เน็ตแล้วก็ส่งให้เพื่อนดูคือ YouTube ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่แบบสามารถอัพแล้วส่งให้เพื่อนได้มันก็มีคนดูเยอะขึ้นมา
ครับ ครับ ถึงปัจจุบันก็โอ้โหถือว่า เป็นนั้นยังเป็นอันดับหนึ่งของบ้านเราอยู่นะผมมองว่าได้หลายอย่างทั้งทีมงานทั้งคุณภาพทั้งอะไรต่างๆผู้ชมครับผมว่า ถ้าคนจะเริ่มทำวันนี้คือผมมีความตั้งใจอย่างนี้พี่
ครับ
ผมอยากให้ตาสีตาสาคุณลุงคุณป้าอยู่น้ำบ้านเฮานะครับ
อ่า
ตัดอ้อยดำหน้าให้เพิ่นมีช่องอย่างหน่อยถ้าตั้งใจจริงๆเนี่ยอย่างน้อยผมว่ามีเงินเดือนเดือนหนึ่งก็หลักพันหลักหมื่นก็ยังดี
อือฮึ
ผมง่ายๆเลยพี่แรกๆถ้าอยากทำ YouTube เนี่ยต้อง ยังไงบ้างหัวใจ
การทำวิดีโอเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดอย่าคิดเยอะ
ครับ
อย่าคิดเยอะครับเพราะคิดเยอะเราไม่ได้ทำ
อ่า
เราต้องจูนตรงนี้ก่อนจริงๆอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น YouTube เลยก็ได้มันอาจจะเป็นพวก
ครับ
TikTok หรือเป็น Facebook หรืออะไรเงี้ย ที่มันหลากหลายช่องทาง
เดี๋ยวนี้มันมีหลายแพลตฟอร์มนะ
หลายแพลตฟอร์มครับ
คือเอาง่ายๆพี่ๆกำลังหมายถึงว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นทางใดทางหนึ่งคือสามารถที่จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองถนัดได้
ใช่ครับ
ในโลกโซเชียลเนี่ยมันมีหลายๆอย่างในหลายหลายแอปไปหลายอย่าง
แต่ที่เรามีเนี่ยที่ผมว่าทุกคนมีอยู่แล้วคือ มือถือ
อ่า
ยังไม่จำเป็นต้องไปซื้อกล้องใหญ่ถ้ามีก็ดีแต่ถ้ายังไม่มีใช้มือถือได้
ครับ ครับครับ
เพราะบางตัวผมก็ใช้มือถือทำนะ
อ๋อ
ผมก็ใช้มือถือทำเหมือนกันถ่ายก็ใช้มือถือครับ
อืมครับ
อาจจะถ่ายในสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองสนใจ
ครับ ครับ พี่ว่าตอนนี้ทิศทาง YouTube ปัจจุบันกับเมื่อก่อนเนี่ยต่างกันเยอะไหมพี่กับที่พี่ทำแรกๆ
แตกต่างนะแตกต่างความแตกต่างคือ มีปัจจุบันมี creator มียูทูบเบอร์เกิดขึ้นมาเยอะ
ครับ
ครับการจะทำอะไรแล้วมีคนสนใจเนี่ย
อืม
อาจจะต้องแตกต่างหรือว่ามีเอกลักษณ์อย่างของพี่อีทเนี่ยดีมากพี่อีทแบบสนใจในอาหารอีสาน
โอ้ขอบคุณครับ ครับ อันนี้ แกงบักไข่ผำ
อือฮึแกงไข่ผำ
เสร็จแล้ว
วันนี้เอ๊ะมันคนละเรื่องเลยอันนี้คนละเรื่องเลย
อันนี้ได้อันนี้ลองกินสุกดูลองกินสุกมาก็กินกับข้าวเหนียวเข้ากัน
สายตาเขาระแวงคุณอีท
เนี่ย กูว่าเค็มไปโจ้
แมนครับเข้มไปครับ
เค็ม
ยายไม่รู้เรื่องยายเคี้ยวไปกระท่อมปากได้
โอ้ย
<laughs>
อย่างพี่ๆตอนนี้พนักงาน22คนเลยนะครับ
ครับผมใช่ครับ
ทำไมมันต้องเยอะขนาดนี้พี่เพราะมันมีหลายรายการแล้วก็ต้องหลายฝ่าย
จริงๆมันหลัก ใช่ครับมันมีหลายทีมหลายหน้าที่คือคอนเทนต์ผมอะปล่อย ค่อนข้างต่อเนื่อง
อืม
แล้ว รูปแบบการทำมันค่อนข้างที่จะแบบ ใช้พลังงาน
มันก็เริ่มจากเล็กๆเหมือนกันใช่ไหมพี่อันไหนไม่พอค่อยเติมค่อยเติมเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ค่อยเพิ่มจำนวนคนเพิ่มจำนวนทีมขึ้นมาเรื่อย
ครับ แล้วพอมันเยอะแล้วเอาออกยากไหมพี่
ๆฮะ <laughs> ผมไม่เน้นเอาออก
<laughs> ไม่เน้นเอาออกเน้นเอาเข้า
เน้นเอาเข้าครับ
เพราะผมเห็นพี่บี้เมื่อก่อนเนี่ยหลายๆช่องไม่ว่าจะช่องที่แต่ก่อนเนี่ยอยู่กับพี่บี้นะอีพิก
ครับ ครับผม
ช่อง The Snack
The Snack ใช่ครับ
โอ้หลายช่องมาก
อือฮึ
ผมก็เลยได้มีโอกาสได้ถามพี่บี้ว่าแล้วเขาแยกตัวไปอะไรยังไงพี่หรือว่าพี่เห็นว่ามันสมควรเวลาแล้วที่เขาจะต้อง
อือฮึ จำเป็นครับจำเป็นเพราะว่า
ไม่ใช่ว่าเอาให้อยู่ตัวเองตลอด
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตอือฮึแต่ละช่องจะมีคอนเซปต์และมีทิศทางที่แตกต่างกัน
อ๋อ
แล้วเพื่อให้การที่มันโตขึ้นได้กว้างกว่าเดิมอ่ะมันคือการที่เขาได้ชัดเจนในรูปแบบคอนเทนต์ของเขา
แต่ถ้าเป็นบางคนอาจจะเอาไว้กับตัวเองแบบ ปิดไม่ให้ออกไปไหนนะ
อันนี้พูดถึงตัวเอง
พูดถึงคุณบี้เขา พูดถึงตัวเองตัวไหนเนี่ย
เหมือนพูดให้ตัวเองเมื่อกี้
อย่างพี่บี้เป็นไงอ่ะพูดต่อหน้าอ่ะ
ดุ
ละเห็นอย่างนี้เขาดูเหรอ
ดุ
ระเบียบไหมครับ
ระเบียบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เปลี่ยนหัวหน้ากันไหม
หัวหน้าไม่เป็นตู้เย็นมึงสิเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เมื่อกี้ผมเห็นเขาจัดโต๊ะ
แต่ ในเวลางานเขาจะระเบียบแต่ว่า พอเลิกงานปุ๊บเขาจะเป็นอีกคนนึงเลย
อ๋อ
ก็จะเมาขี้เมา
เหรอ คือผมมองว่า โอ้โหโจ้
จ้า
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ขาวัวโปลิโอหรือเปล่าฮะ
หาง
เขารู้ด้วย
หางอ่า
เอาหาง เอาหางมันพวกเขากินหางกันด้วยเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่หางมันหางวัว
นุย นุย
เข้าตา ลองมาดูนะฮะ
อุ้ย เอาแสดงว่าได้เลย เขากินแบบไม่ลังเลเลยแล้ว
แต่อันนี้ดีถ้าจะไม่เรียกใครถ้ามันดี
ยำมะขาด
อันนี้คือควยมัน มองไงเป็นหางวะ พี่บี้ออกอาทิตย์หนึ่งกี่คลิปครับ
ปล่อยอาทิตย์ละ3นะ
เราจะคลิปใช่
อาทิตย์ละ 3
ยังไม่รวมแพลตฟอร์มอื่นครับยังรวม TikTok ด้วย
หุ้ย
TikTok Facebook ต่างๆอื่นต่าง
อ๋อมันมีช่องทางอื่นด้วย
ใช่ครับก็จะเป็นอีกรูปแบบคอนเทนต์หนึ่ง
ๆใช่
ช่องทางอื่นมีรายได้ไหมครับ
มีครับ
อ๋อเหรอ
ได้ครับ
อย่างผมว่าทีมงานผมตอนนี้มี 3-4 คนก็ผมก็คิดว่าน่าจะพอแล้วล่ะ น่าจะเอาออกบ้างเพราะว่า มันน่าจะล้นแล้วล่ะผมไม่ได้บอกว่าใครแต่ดูตาผมเนี่ย พี่เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ อยากจะเป็นเหมือนบี้บี้อะ
ครับ
รายได้มันมีส่วนในการที่จะ ทำให้เราหายเหนื่อยผมว่ามีส่วนเหมือนกันนะ
อือฮึ มีส่วนเยอะครับตัวรายได้คือ
เยอะนะ
การทำอะไรบางอย่างสมมติเราจะทำได้นานไหมมีอยู่ปัจจัยหนึ่งคือหนึ่งคือเป็นสิ่งที่เรารักหรือเปล่า
นี่แหละ
สิ่งที่เรารักถ้ามันเป็นสิ่งที่เรารักโอเคเราทำมันได้ยาวอยู่แล้วสองคือรายได้มันก็ต้องมีรายได้คู่มาด้วยเพราะว่าถ้าสมมติเราทำแต่สิ่งที่เรารักแต่ไม่มีรายได้สุดท้ายเราทำได้แป๊บเดียวฮะ
ครับ นี่อันนี้
มันต้องควบคู่กัน
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ
ครับ
คนดูเราต้องมีคนดูต้องมีแฟนๆด้วย
ครับ
มัน support กันสามส่วนนี้สำคัญครบถ้วนครับทำให้เราสามารถทำได้ยาวๆ
ผมไม่รู้ว่า พี่จะตอบได้แบบช่วงพีคที่สุดเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เคยรายได้มากสุดในพี่เดือน
จริงมันก็หลายล้านครับ ได้หลายล้านอยู่
โอ้
ใช่ครับแต่มันก็แลกมากับค่าใช้จ่ายที่ของผมก็ค่าใช้จ่ายหลักล้านเหมือนกัน
ก็ฝากถึงแฟนๆสะแตกแดกตับนะครับนี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จของเด็กหนุ่มชาวอีสานมันเฮาเนาะ
ครับ
ที่สร้างเนื้อสร้างตัวมา14 ปีแล้ววันนี้ได้มาเห็นความสำเร็จของพี่บี้และได้รับความรู้ด้วย
ครับ
นะขอบคุณมากๆนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับขอบคุณพี่ๆนะครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เอียดจะก่อนนะจ้า
พี่บี้นั้นเดอะสกาพี่บี้นั้นเดอะสกามาเถิดน้องมาบ้านกันช่วงนี้เขามันมาสุขมาสันละสะแตกแดกตับ วันนี้เขามาก้อยมานาสวนกันพี่บี้ของฉันพี่บี้ของฉันละลันเดอะสกาพี่บี้ของฉันนั่นเดอะสกาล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 า ชมครับ before after นะฮะพอเราเลิกถ่ายกันดูทีมงานบี้นะฮะ
ไม่เป็นฮะ
อุ้ย